เกิดอะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็มีการวัดไข้แล้วก็ดูอาการนะครับ ถ้าผู้ใหญ่รับเรื่องมาจาก
คุณหมอโทรมาบอก
คุณหมอนะ
เมื่อกี้นะให้มาแจ้งข่าว เพื่อความชัดเจน
ก็สำหรับยูทูบเบอร์
โทรบอกลุงจิมมี่แล้ว ใช่ไหม
เอาย้ำอยู่
ครับก็ตามที่คุณหมอโทรมาบอกลุงจิมมี่เบื้องต้นไว้ก่อนแล้วทีนี้ให้ผมมา บอก ข่าวกับ คณะที่ไปกับลุง พล
ว่าจังได
ว่า ไม่ได้กักตัว
ไม่ได้กักตัว
ไม่ได้
ต้องกักตัว
ไม่ได้กักตัว
พื้นที่ไม่เสี่ยง ที่ไม่เสี่ยงไปได้เนาะ
ครับเพราะว่า
ตามปกติ
พื้นที่เสี่ยงเขาจะระบุลงอำเภอเป็นรายอำเภอเป็นรายตำบลด้วย
ต้องกักตัวครับผมก็ใช้ชีวิตตามปกติได้เนาะ
ก็เราก็ป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะใส่แมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วยกันครับ
ครับ
เพราะว่าถึงแม้ว่าพื้นที่เราจะไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองเพราะว่าเป็นพื้นที่ทางผ่านคนผ่านเข้าผ่านออกประจำ
ครับคุณหมอได้โทรแจ้ง
ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่มาส่งข่าวครับเราทำ หน้าที่ของเราที่สุดเนาะ ขอบคุณมากครับ
เป็นเรื่องกี่วันนะ
ฮะ
ให้ดูแลตัวเองประมาณกี่วัน
ก็แล้วแต่
จะดูไปจนกว่าอาการมันจะออกแหละ
เมื่อเช้านี้ไปไม่ให้ไปใกล้
ไม่
ไกล
ตกใจเลยไปถึง
ส้มแบ้ส้มแบ้อย่าไปใกล้ลุงจิมมี่นะ
ข่าวเข้าแค่นี้นั่นไม่หัวหยิกหัวหยองเลยลุงจิมมี่
หัวหยิกหัวหยอง
เออ ไม่ไปใกล้
นี่เพิ่งตื่นใช่ไหมทรงผมนี่
เครียดไข้ขึ้นเลยนะครับผมโดนกักตัว
เพิ่งตื่นแน่นอน
ไม่ต้องกักตัว
นะครับตอนนี้ครับยูทูบเบอร์นะครับถอยห่างจากป๋าจิมมี่
วันนี้ผมไปซื้อขนมมาเตรียมน้อย
แม่เอ้ยรถเดินได้พูดต่ำจะได้
เขาให้จัดอยู่บ่
ไม่ได้จัดแต่เรียกประกาศให้เขาทยอยไปเอา
มันจะมี
เขามาถ่ายก็คือกันนะจะได้ภาพชัดๆนี่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ที่แจกขนมบ่ แล้วก็สั่นรอ ก่อนเพราะว่ามันมี FC ส่งเงินมาให้นะ3,000 บาท
โอ้นี่บ้านใครมาส่งแล้วนี่
อยากจะให้ไปซื้อ ขนมมาแจกเด็กๆงานวันเด็กแต่ให้ผู้ใหญ่เป็นคนส่งผ่านให้กับเด็ก
ให้ผมกลับไปซื้ออีกก็ได้ผมซื้อมาของผมนะ
ซื้อมาแล้วบ่
งบผมนะ1,000ของผมนะ
ซื้อมาแล้วบ่
ซื้อมาแล้ว
ไปซื้อก็จะไปซื้ออีก
เขา ไปบอกป้าแตนนะเงินมา3,000
ตกลงให้สังเกตอาการถ้ามีอาการก็โทรหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านบอกเบอร์โทรหน่อย
095 826 2594 ครับ
สำหรับยูทูบเบอร์ที่ ฟังอยู่
ครับถ้าไปหาหมอเองถ้ามีอาการไข้ อย่างคุณหมอแนะนำเมื่อเช้านี่นะไม่มีรสชาติในปาก ไข้หวัดจาม ไม่รู้รสไม่รู้กลิ่น
ไม่รู้รสไม่รู้กลิ่น
เพราะว่ามันจะมีของผู้ใหญ่ หมู่1 3,000 บาท ผู้ใหญ่หมู่2 3,000 บาทที่เขาส่งมาให้ผม เขาอยากให้ผู้ใหญ่เป็นตัวแทนส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆ